นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขาเวทนาทุกขโตทัตถภา ทุกขาเวทนาสันลโตทัตถภา อทุกขมสุขาเวทนา อนิจจโตทัตถภาติธัมโมสกจังโสตโพ ติ ธรรมเทศนา เป็นปุพพาปรลำดับ สืบต่อจากธรรมเทศนา ในตอนเย็น วันนี้ เป็น ธรรมิกถา สัมปยุต ด้วย เรื่องของพระอรหันต์ เนื่องด้วยเป็นวัน มาฆบูชา อันจัดให้เป็นวัน ที่ระลึก แก่พระอรหันต์ดังที่กล่าวแล้ว ธรรมเทศนาอันเนื่องโดยเรื่องของพระอรหันต์ จึงเป็นสิ่งที่ ควรจะนำมาวิสัชนา สืบไป ในบัดนี้จะได้กล่าวถึงธรรม ที่ทำความเป็นพระอรหันต์สักเรื่องหนึ่ง เรื่องนั้นเกี่ยวกับพระอรหันต์ และการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ นี้ย่อมมีมากมาย แต่เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เห็นธรรม ที่เป็นความจริงของสิ่งทั้งปวง สำหรับสิ่งทั้งปวงนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าเวทนา เวทนาเป็นสิ่งที่มีอำนาจ เหนือ ความรู้สึกใดๆ บุคคลผู้ไม่รู้ เกี่ยวกับเรื่องเวทนาแล้วย่อมเห็น เวทนานั้น หรือรู้สึกต่อเวทนานั้น ผิดไปจาก ความเป็นจริง ดังนั้นจึงมีพระพุทธภาษิตที่ตรัสถึงเรื่องนี้ไว้ ในลักษณะ ที่จะเป็นเครื่องช่วย ให้สัตว์ทั้งหลาย ดู เวทนาให้เห็นตามที่เป็นจริง คือไม่ให้เกิด ความยึดถือ หรือปรุงเป็นกิเลสขึ้นมา สำหรับเวทนานั้น แบ่งเป็นสามอย่าง คือสุขเวทนา ความรู้สึก ที่เป็นสุข ทุกขเวทนาความรู้สึกที่เป็นทุกข์ ทุกขมสุขเวทนาเวทนาที่ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข สิ่งที่เรียกว่าเวทนานี้ย่อมเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ในวันหนึ่งหนึ่ง ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราว ต่างๆนานาได้หลายอย่างหลายประการ เกิดครั้งหนึ่งก็เพิ่มความเคยชิน ขึ้นอย่างหนึ่ง สำหรับผู้รู้ ก็เกิดอย่างหนึ่ง สำหรับผู้ไม่รู้ก็เกิดอย่างหนึ่ง ที่มีอยู่เป็นหลักนั่นก็ มีอยู่ว่า สุขเวทนาเกิดขึ้นแก่ผู้ไม่รู้ ครั้งหนึ่ง ก็ย่อมเพิ่มความเคยชิน ประเภทราคะคือความกำหนัดยินดี ให้ครั้งหนึ่ง เมื่อหลายครั้งเข้าก็เกิด เป็นนิสัย ที่จะให้เกิดความกำหนัดยินดี อย่างที่ละได้ยากจึงได้เรียกว่าอนุสัย บ้างสังโยชน์บ้าง แล้วแต่ว่าจะมองกันในแง่ไหน จะเป็นเครื่องนอน เนื่องในสันดานเป็นความเคยชินที่จะเกิดก็เรียกว่า อนุสัย ถ้าเป็นสิ่งผูกพันจิตใจ ให้ตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งนี้ก็เรียกว่าสังโยชน์ซึ่งแปลว่าเครื่องผูก แต่ในที่นี้จะถือเอาสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยนั้นเป็นหลัก เกิดสุขเวทนาแก่บุคคลผู้ไม่รู้ ผู้เป็นคนเขลาผู้ไม่ได้สดับธรรมะของพระอริยเจ้า คือเกิดแก่ปุถุชนตามธรรมดาแล้วก็ให้เกิดราคานุสัยครั้งหนึ่ง ทุกเวทุกขเวทนาเมื่อเกิดขึ้นก็ให้เกิดปฏิฆานุสัย เป็นความเคยชินในการที่จะโกรธ จะหงุดหงิดจะเครียดแค้น ครั้งหนึ่ง สำหรับอทุกขมสุขเวทนา เป็นเวทนาที่ไม่จัดว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุขนี้ เกิดขึ้นครั้งหนึ่งก็เพิ่มอวิชชานุสัย คือความเคยชินที่จะไม่รู้ สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง ครั้งหนึ่ง นั่นแหละลองพิจารณาดูว่า แม้เรียกว่าเวทนาเวทนาเหมือนกัน ก็ยังมีความผิดแปลกแตกต่างกัน คือเป็นสุข ก็เกิดความเคยชินไปในทางความรักใคร่ยินดี ที่เป็นทุกข์ ก็เกิดความเคยชินไปในทางที่จะให้โกรธให้เกลียด ให้ขัดแค้น ที่ยังไม่รู้ว่าทุกข์หรือสุข ที่มัก ที่มักจะเรียกกันว่าเฉยๆ นี่ไม่ได้หมายความว่ามันเฉย จนไม่มีอะไร แต่มันเฉยในลักษณะที่จะทำให้ สงสัยให้กังวล ให้ยึดถือ ไปตามแบบของสิ่งที่ยังไม่รู้สึกว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความยึดถือในเวทนานั้นก็ต้องจัดเป็น อนุสัยที่เพิ่มขึ้น เป็นไปสำหรับบุคคลนั้นจะไม่รู้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเป็นดังนี้ผู้ที่ศึกษาพิจารณาก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่เรียกว่าเวทนานั้น มีฤทธิ์มีเดช อยู่ถึงสองคราว หรือสองสถาน เกิดขึ้น เป็นความรู้สึก อย่างนั้นอย่างนี้ วุ่นวายไปตามเรื่องนั่นเรื่องนี้นี่ก็อย่างหนึ่ง เมื่ออีกทางหนึ่งนั่นมันเพิ่มความเคยชิน ที่จะเป็นอย่างนั้นยิ่งขึ้นในการต่อไปนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง ขอให้สังเกตดูจนเข้าใจ ความจริงข้อนี้ ในที่สุดก็จะเห็นความจริงอันลึกซึ้ง ซึ่งบุคคลรู้สึกว่าเป็นปัญหาและมาถามกันอยู่เสมอ คือถามว่าทำไมมันจึงละ โลภะโทสะโมหะนี้ได้แสนยาก ทั้งที่ระวังอยู่ก็ยังละไม่ค่อยจะได้ระวังไม่ค่อยจะทัน นี่ก็เพราะสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยหรือความเคยชินนั่นเอง คำนวณดูเถิดว่าตั้งแต่เกิดมาจากท้องของบิดามารดา เติบใหญ่มาจนถึงบัดนี้ มันเคยเกิดเวทนา มาแล้วกี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งกี่พันครั้ง กี่หมื่นครั้งแสนครั้งเลยซ้ำไป คือมันเป็นเวทนาน้อยใหญ่ ตามเรื่องของมัน ถ้าเป็นเวทนาที่น้อย ก็รู้สึกได้ยาก แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นเวทนาที่จะเพิ่มให้เกิดความเคยชินเป็นอนุสัย เมื่อรู้สึกพอใจชอบใจอะไรครั้งหนึ่งเป็นสุขเวทนาครั้งหนึ่ง ก็เพิ่มความเคยชินที่จะรักจะพอใจ จะกำหนัดยินดี หรือจะกระทั่งจะเกิดความโลภอันใหญ่หลวงยิ่งขึ้นไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งดังนี้ นั่นก็เป็นไปพวกหนึ่ง คือพวกสำหรับที่จะ รักใคร่และพอใจ หรือดึงเข้ามาหาตัว มีทุกขเวทนา ตรงกันข้าม แต่ก็เกิดมากเหมือนกัน คือตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่นี่มันเคยโกรธเคยไม่ชอบใจมากี่ร้อยครั้งพันครั้ง หมื่นครั้งแสนครั้งมันก็เป็นอนุสัยความเคยชินที่จะเป็นอย่างนั้นได้ง่ายๆ ถ้าเกิดในสกุลที่ไม่มีธรรมะ ก็ยิ่งเป็นมากกว่าเกิดในสกุล ที่มีธรรมะ หรือว่ามีวัฒนธรรม คือคนทุกคนในสกุลนั้น มีการบังคับกายวาจาใจดีอยู่เป็นประจำ เด็กๆในสกุลนั้นก็จะเป็นผู้ที่ มีความรู้สึก เกิดอารมณ์ อันร้ายกาจนั้นได้โดยยาก สำหรับอทุกขมสุขเวทนา ไม่รู้สึกว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั้นบางทีจะมากกว่า เมื่อตาเห็นรูปหูได้ฟังเสียงจมูกได้กลิ่น สักว่าได้ความรู้สึกแล้วก็เลิกกันไป ไม่ได้พิจารณาว่าเวทนานั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้น ความเคยชินก็เกิดขึ้นในทางของอวิชชา ไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่พิจารณาสิ่งใดไม่มีความรู้แจ้งในสิ่งใด คล้ายกับอบรมตนให้โง่ ยิ่งขึ้นทุกคราวไป ที่มีเวทนาชนิดนี้